ยาสึเกะ ซามูไรผิวสี หนึ่งเดียวแห่งญี่ปุ่น เดิมทียาสึเกะเป็นชาวแอฟริกันโมซัมบิกจากโปรตุเกสซึ่งไปเป็นทาสรับใช้และทหารติดตามของบาทหลวงอเลสซานโด วาเลียนาโด มิชชันนารีจากอิตาลี ที่ได้รับการแต่งตั้งจากคณะเยซูอิตให้เข้ามาเผยแผ่ศาสนาในเอเชียตะวันออกไกล คณะของบาทหลวงได้เดินทางเข้ามาญี่ปุ่นเพื่อเผยแผ่ศาสนาในคริสตศักราช 1579 ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่โนบุนางะกำลังเรืองอำนาจ ยาสึเกะผู้นี้เป็นชายผิวดำคนเดียวที่ได้เป็นซามูไร ในประวัติศาสตร์ของญี่ปุ่น ซึ่งในขณะนั้นการที่คนผิวดำได้เข้าไปเยือนในแผ่นดินอาทิตย์อุทัยนั้นเป็นเรื่องที่แปลกมากเพราะไม่ว่าจะเดินไปไหนมาไหนผู้คนต่างหวาดหวั่นหวาดกลัว ความกำยำและสูงใหญ่ของร่างกาย ซึ่งยาสึเกะมีความสูงถึง 2 เมตรเลยทีเดียว และไม่ว่าคณะเผยแผ่ศาสนาของบาทหลวงจะเดินทางไปไหนก็จะพายาสึเกะไปด้วยทำให้ผู้คนต่างก็เข้ามามุงดูความแปลกและกลายเป็นที่เลื่องลือไปทั่วว่าคณะนักบวชได้เลี้ยงยักษ์สีดำไว้ หลังจากนั้นผ่านไปไม่กี่ปีคำล่ำลือนั้นก็ไปเข้าหูของจอมทัพผู้ยิ่งใหญ่ในประวัติศาสตร์ของญี่ปุ่น เขาผู้นี้มีนามว่าแม่ทัพโอดะโนบุนากะ เขาจึงให้บาทหลวงนำตัวยาสึเกะ ยักษ์ดำ มาอย่างปราสาทของเขา เพื่อขอดูตัวด้วยตัวเขาเอง ระหว่างการพบกันนั้น โนบุนากะเดินเข้าไปจ้องอีกฝ่ายใกล้ๆโดยไม่สนใจเสียงห้ามของขุนนาง จากนั้นแม่ทัพก็ประทานรางวัลเป็นเงินทองให้จำนวนมาก หลังจากการพบกันครั้งแรกเพราะสนใจผิวสีดำสนิทของอีกฝ่าย วีรกรรมในสงครามของยาสึเกะ ซามูไรยาสึเกะ มีชื่อปรากฏในการทำสงครามครั้งแรกในระหว่างปีคริสต์ศักราช 1573 เวลานั้น โนบุนากะได้ตัดสินใจทำศึก ตัดสินกับตระกูลทาเคดะภายใต้การนำของทาเคดะคัตสึโยริซึ่งเป็นกองกำลังที่มีอำนาจทางทหารและกองทัพม้าอันดับต้นๆของยุคนั้น แม่ทัพผู้ยิ่งใหญ่โนบุนากะสั่งเคลื่อนทัพใหญ่และพายาสึเกะร่วมทัพไปด้วยต่อมาหลังจากเสร็จศึกแล้วโนบุนากะได้สมทบกับทัพของโทกุงาวะ อิเอยาสึ คนในยุคนั้นเชื่อกันว่ายาสึเกะมีกำลังเท่ากับคนญี่ปุ่น10คน และด้วยร่างกายและผิวสีที่สามารถข่มขวัญศัตรูได้โดยง่ายทำให้แม่ทัพผู้ยิ่งใหญ่ได้แต่งตั้งให้ยาสึเกะเป็นซามูไรที่มีหน้าที่คอยติดตามและคุ้มกัน และยังรับหน้าที่ที่สำคัญอย่างการเป็นคนถืออาวุธให้แก่แม่ทัพโนบุนากะ ซึ่งผู้ที่จะได้ทำหน้าที่นี้ปกติต้องได้รับความเชื่อใจจากเจ้านายเป็นอย่างมาก พร้อมกับมอบดาบและบ้านพักให้ยาสึเกะอีกด้วย จนคนในปราสาทพากันล้อว่าภายหน้ายาสึเกะคงได้รับการแต่งตั้งเป็นเจ้าเมืองที่ไหนสักแห่งเป็นแน่ แต่ความสุขก็อยู่ได้เพียงชั่วครู่ มิถุนาคริสต์ศักราช 1582 แม่ทัพโนบุนากะออกคำสั่งให้อาเคจิมิตสึฮิเดะแม่ทัพคนสนิทยกทัพไปปราบพวกกบฏเพื่อหวังที่จะรวมญี่ปุ่นให้เป็นหนึ่ง แต่กลับโดนทรยศ ซึ่งกองกำลังที่โนบุนากะสั่งให้ไปรบนั้นกลับหวนมาตีเขาเอง ซึ่งในขณะนั้นแม่ทัพมีเพียงยาสึเกะและองครักษ์เพียงหยิบมือ ทำให้ไม่อาจต้านทานกองกำลังของมิตสึฮิเดะได้ สุดท้ายแม่ทัพโนบุนากะจึงตัดสินใจคว้านท้องตัวเองตาย แต่ยาสึเกะตีฝ่าวงล้อมออกมาได้ จึงมุ่งหน้าเพื่อไปเข้าร่วมกับ โอดะโนบุนาดะ ผู้เป็นลูกของแม่ทัพผู้ยิ่งใหญ่ แต่ด้วยกองกำลังที่น้อยกว่าสุดท้ายต้องยอมจำนน โนบุทาดะก็ทำการจบชีวิตแบบเดียวกับผู้เป็นพ่อ หลังจากนั้นชื่อของยาสึเกะซามูไรผิวดำคนแรกและคนเดียวของญี่ปุ่น ก็หายไปจากหน้าประวัติศาสตร์ตลอดกาล ขอบคุณเพื่อนๆที่รับฟังนะครับ อย่าลืมกดติดตามช่อง pinyastory ช่องนี้มีแต่เรื่องเล่า เพื่อเป็นกำลังใจกับผมได้ทำคลิปใหม่ๆ ออกมาให้เพื่อนๆได้รับฟังกันนะครับ และฝากรายการ Storyคนดังไว้ด้วยนะครับ วันนี้ผิดพลาดประการใด ผมทิดแพงกราบขออภัยเพื่อนๆทุกท่านมาณโอกาสนี้ วันนี้ สวัสดีครับ